อ่ะเป็นไงฮะกับคลิปที่ออกมาเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคลิปเรากับแจ็คสันหวังเป็นไงบ้างเธอ
ครับ มันคือเรียกว่ามันเป็น สิ่งที่มันเหนือความฝันน่ะ ที่ผม มันยากที่จะเอ่ยมันเป็นคำพูดได้อะคือตอนนั้นอะ เดี๋ยวผมเล่า moment ให้ฟังดีกว่าคือตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันแบบ
แล้ว
เขาจะขับรถออกไปแล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับทาง Workpoint กำลังแบบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็หยุดการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่แจ็คสันไปเราก็เลยต้องโบกมือ bye bye พี่เขาปรากฏว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวไปแล้ว รถเขาหยุด ก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นผมก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นเขาถอยหลังมาเพื่อจะตั้งลำใหม่ปรากฏว่าเขาถอยหลังมา เฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอผมยืนตัวแข็งเลยนะตอนนั้นนะมันใช่เหรอในใจก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่เหรอแต่ปรากฏว่ามีพี่กาดอ่ะเขาลงมาแล้วก็เปิดประตูให้พี่ แจ็คสันหวัง ลงมาเสร็จแล้วเขาก็วิ่งลงมาคือ มันเหมือนความฝันน่ะ มันไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่าพี่เขาอ่ะ พี่แจ็คสันอ่ะเขาจะวิ่งลงมาหาเราแล้วก็มาขอเรา ให้เราถ่ายรูปกับเขา ซึ่งเราก็ไม่คิดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมยืนแข็งแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยคือผู้จัดการผมมาอยู่ข้างๆบอกว่าเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปเร็วกล้องมาถ่ายผมไม่ได้ยินเลย ตอนนั้นรู้แต่ว่าเขาแบบทำมือรูปกล้องถ่ายผมแบบเลยเอาขึ้นมาถ่ายแล้วก็เซลฟี่ดีที่แบบถ่ายติดแล้วก็ภาพไม่เบลอ ใช่
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เธอรู้จัก
อะไรนะครับ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับรู้ เขารู้ได้ไงเดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับ ใช่ยังบอกไม่ได้
แสดงว่าก็ได้ร่วมงานกับเขาแล้ว
อะไรนะครับ
ก็ได้ร่วมงานกับเขา
แสดงว่ามี
ก็รอติดตามครับแต่ได้ร่วมงานกับเขานิดๆหน่อยๆครับ
จริงๆเราตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มีการร่วมงานกับ แจ็คสันหวังขนาดนี้
ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึก ดีใจครับต้องขอบคุณทาง Workpoint เลยนะ ที่ชวนไปครับผม
ตอนนั้นที่เขาวิ่งมาหาเราที่ตอนมาถ่ายรูปเขามีคุยอะไรกับเรามาพูด
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ตอนนั้นเขามาตอนที่เขาวิ่งมาหาถ่ายรูปกับเราอ่ะเขาไปคุยอะไรกับเราไหมพูดทักทายอะไรกับเราไหม
บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างมัน
หูดับหูดับ
วิ่งหมดเลยมันวิ่งมันเหมือนมันแบบ ถ้าเหมือนในหนังมันคือเป็นภาพที่แบบ ทุกอย่างสโลว์แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียงอี อย่างเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งมาก็แบบถ่ายรูป ผมยังจำโมเมนต์ได้อยู่เลยคือแบบแล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะซึ่งแบบผมก็ ต้องรอติดตาม <laughs> อธิบายไม่ถูกจริงๆ
กลายเป็นว่าเหมือนเต้ ยเขาแซวว่าแต้วคุณครูมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากๆ ผมก็คิดว่าไม่คิดว่าผมจะได้ถ่ายรูปกับพี่แจ็คด้วยซ้ำเพราะว่าตอนทำงานก็เขาก็ริบโทรศัพท์มือถือหมด ก็ไม่มีใครได้ถ่ายรูปคู่ด้วย ก็ไม่คิดว่าผมจะได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่เขา
และรูปคู่เราจะได้มีโอกาสเห็นเมื่อไหร่
จริง ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับ ต้องรอให้ทาง Workpoint เขาออกไปก่อน ใช่ใช่ตามมารยาทแล้ว
แล้ว
ใช่ใช่ต้องรอก่อน
แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมว่าเขาเดินมาตรงBTS อ่ะ
เห็นพี่เขาเดิน เขาจะปรากฏตัวทุกที่ในกรุงเทพไม่ได้นะ
ความรู้สึกเราเป็นยัง
เขาจะไปเจอทุกคนในกรุงเทพไม่ได้นะ
เห็นว่าเราจะไปส่งเขาด้วย
โอ้ยใช่ครับ <laughs> ถ้าเลิกงานนี้ทันนะก็จะไปครับ
เออทำไมเราก็คือจะไปเป็นอากาเซ่คนหนึ่งสิ
ก็จริงๆแล้วผมอ่ะก็ชื่นชอบพี่แจ็คมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วตั้งแต่ที่หยุดทำงานไป แล้วก็ไม่มีอะไรก็ไถดูพี่เขา แล้วก็เอาไม่ว่าจะเป็นทรงผมเอ่ยการแต่งตัวเอ่ยก็ได้ reference มาจากพี่เขาเลยเป็นไอดอลคนหนึ่งของผม แล้วยิ่งวันนั้นยิ่งเขาทำให้ผมเห็นถึงความ nice ความ
ไป กันเอง
take care แฟนคลับ ความเป็นกันเองทั้งที่เขาเป็นศิลปินระดับโลกขนาดนั้น เขาจะขับรถไปเลยก็ได้ แค่เขา bye bye โบกมือให้เราในรถ แต่เขาดันเลือกที่จะจอดรถแล้วมาเซลฟี่กับเราแล้วก็กอดเรา
แสดงว่าทรงผมวันนี้ก็คือ reference มาเลย
ใช่
แล้วเต้นได้ไหมท่ากระโดด
ยากมากเลยนั่นนั่นนั่นนะอย่างเงี้ย
เออเราต้องได้นะเราขยับเอวเอวเพราะเอวหวานมากนะเต้ยเอวหวานไหม
ฝืดหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้ใช้งานเลย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในช่วง3ระยะเวลาสั้นๆที่เขาอยู่เมืองไทยเขาได้ใจคนไทยไปเยอะมากเลยนะระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย
เขาได้ใจคนไทย ผมเชื่อว่าเขาได้ใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอน แล้วก็ได้ความรู้สึกผมด้วย เป็น moment ที่ผมจะจำไปเรียกได้ว่าจำไปทั้งชีวิตเลย แล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่าง ผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลาย ๆ ท่านได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะมีแค่ moment หนึ่งที่เราได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบ จริง ๆ เราแค่เจอเขาเฉยๆเราก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าเขาเลือกที่จะสร้าง moment มหัศจรรย์ให้กับเรา โดยการที่เขาจอดรถแล้วมาหาเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ ที่ศิลปินระดับโลกมาทำแบบนั้น ผมก็จะเก็บเป็นแบบอย่าง ถ้าเกิดวันหนึ่งผมไปถึงระดับนั้นได้ ผมก็จะเอาพี่เขาไปเป็นแบบอย่างนี่แหละครับ ถึงไม่เป็นแบบนั้นผมก็จะทำครับ
เออ
เออ ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ